บ้านซอมบี้หน้าบ้าน โจโจ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เออ ตายสักทีเย็ดเป็ดเอ้ย
อุ้ยนอนโอ้ยชิบหายแล้ว เย็ดเป๊ะตายตายตายฮ่าอ่ะนั่น
ยังไม่ตายเว้ย
กูตาย ต้องรีบกลับบ้าน กูตายในบ้านโชคดีไป อ่ะไม่ดีกับสุขภาพนะ
ซอมบี้ช่วยด้วย
ฮะให้ซอมบี้ช่วย ช่วยกระทืบมึงเหรอ
เอ้ย กูเห็นมึงแล้วนภัส
ฮะอ่ะมึงมึงก็ตายมึงก็ตายเหมือนกันเหรอ
ฮะ
มึงก็ตายเหมือนกันเหรอ
ไม่ตายอะแต่กูเห็นมึงไกลๆอย่ามาพี่ ผมขอร้องครับพี่คลิป
คลิปปี้แปลว่าความน่ากลัว
โอ้ย แม่โดนไปดอกนึง
รู้เปล่าคลิปแปลว่าอะไร
ไม่รู้
คลิปแปลว่าน่ากลัว
ตัว
เฮ้ยมอสอรุณเบิกฟ้าแล้วว่ะ สู่ความเวิ้งว้างอุ้ยไม่ได้ต้องลงดีๆเขาเนี่ยอุ้ยชิบเป๊ะ อุ้ยอุ้ย ลงดีๆเขาเนี่ยลงดีๆ เออ อู้เสียวตูด
อืม creeper อีกแล้ว
เสียวตูดจัก
เอาละ
เอาไงดีสองบล็อกวะ บล็อกเดียวเอาไงดี เฮ้ยเสียวตูดขึ้นมาทันใด เฮ้ยจึ๊ ไม่กล้าวะ ตรงทางนี้แล้วกัน เฮ้ย โอเคทางสะดวก กลับบ้านอุ้ย creeper ยายาเพื่อนยาตุ่ม กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
เฮ้ย กูว่ากูมาไกลแล้วอ่ะเพื่อน เจอแกะอ่ะ
ฉันมาไกลแล้วสินะเนี่ย
อ้าว โอ้โห ของเต็ม
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว
เอาไปหมด
มอสดูแลบ้านเร็วเร็วเอ้ย
คนเหรอแล้วคนเหรอ
มันมาแล้วมอสทางหลัง ตีมันตีมันดี ก่อนดาบดาบอยู่ไหนดาบโอเค
ขาวอ่ะ
ได้ดาบแล้วมอสล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันไว้สองลุมหนึ่งได้ครับแล้วสอง เออ
เออ ตายเลย
บ้านบ้านบ้านตอนนี้ก็ต้องสร้างบ้านให้เสร็จก่อน
เฮียโดนยิง
อะไรหรอคลิปปี้
โอ้
อะไร
โอ้ โอ้ โดนยิงอะดิ
ขอค่ะขอนะไม่มาเติมเต็มชื่อวางเลยจ้ะ เตียงลอยได้เว้ยโคตรเฟี้ยวอะ ปึ๊บเรียบร้อยสวยอะ ดูมีสง่าราศี
เออ
ไม้เป็นสีขาวป่ะเอ้ยสีเป็นไม้แบบยังไง
ไม่โอ๊กอะแหละ แล้วก็มีแบบเป็นเหมือนทางทางอ่ะ
สี แล้วก็กะจะหาไอ้นี่ด้วยหาไอเนี้ย เอ่อพัมพกินเอาไว้ทำสโนวี่ ตุ๊กตาหิมะ ควันเอาน้ำแข็งถูกแล้วฉันสิ
ทุกอย่างเหรอ
เออเอ้ย ขวัญเอาน้ำแข็งถูกแล้วฉันสิเย่เย่ งององอ ทำเป็นทางเดินรอบบ้านเว้ย เฟียวปะล่ะ
งั้นเองสร้างบ้านเก่งไหม
ไม่เก่งเดี๋ยวกูนำทางมึงตามหลังโอเค
อืมระวังสเกลตันเข้าบ้าน
มึงนี่ก็เปิดประตูทิ้งไว้เนาะ ไป
ไป
ไปก่อนกูเอาดินก่อนดินสำคัญ
เอ้ยเดี๋ยวมันนึง
เอาไว้ต่อตัว
ว่ามันต้องมีอะไรสำคัญ
ไอ้มอสดินหายวะ
กูมี
อ่ามาดินเยอะ ลากมาเลยทีเดียว เออมา let's go
ไปเต็มของเสร็จแล้วไป
ไปฆ่ามัน เอ้ยมีอาหารเปล่า
ไม่มีว่ะมีแต่เนื้อ
ช่างมัน <laughs> อุ้ยชิบเป้งฆ่ามันฆ่ามัน เข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
เอา
ตีมันสิรอใครตัดริบบิ้นวะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วเพื่อน เพื่อน
ฮะ
เราอยู่นี่
เอออยู่ในบ้านรู้ ไอ้ป๊อต อุ้ย เอ้ยไอ้มอส ขาสเลด
แต่การมันเออเดี๋ยวล่อไปล่อไปเดี๋ยวยิง
เออมา
โอ๊ย
อุ้ยมันหันหลังมันยิงได้ไงวะโคตรเฟี้ยวเลย
เออโหดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าวแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหลบเข้าบ้านโอเค
โอ้ไอ้เหี้ยโคตร
จังหวะนี้
โคตรกล้าหาญมึง
หิวก็หายสไปเดอร์
Calor, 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 calor.
มอส creeper สามตัว โอเค อันหนึ่ง สองอัน สามอันอุ้ยตรงนี้แกะโคตรเยอะอะมอส
โอ้เปอร์
เป็นดงอะ
เกลตัน
แกะเป็นดงเลยมอสโอเคมอสกลับบ้านกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว วิ่งกลับบ้านเร็ว
ฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตาย
ค้าง
ไม่ขังเราเลยวิ่งกลับบ้าน
ฉันยังคงหายใจ
เร็วๆเลย
มาแล้ว
อุ้ยอุ้ยจะไปจะไป skeleton อุ้ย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 ไข่ในตัวโคตรเยอะเลย ปกติไข่มนุษย์เราจะมีแค่สองฟองนี่แม่งมีเก้าฟองสิบฟองแล้วแหละ
สามฟองอ่ะ
กูมีเก้าฟองสิบฟอง เออเดี๋ยวเราไปทำฟาร์มไก่กัน เฮ้ย
มึงอ่ะมึงอยู่ไหนถึงบ้านยัง
ตามหลังมึงมาอยู่เนี่ยอือคีปี้ เฮ้ยเออรอดมึงนี่กูทำให้ข้างหลังมึงปลอดภัยด้วยไม่งั้นโดน creeper ตุยหลังอะ โอเค เข้าบ้าน ไอเวน
นะคะ
โอเคทำเตียง เฮ้ยเราจะได้นอนกันแล้วเว้ย
จะได้สุขสบายสักทีจะได้ไม่ต้องไปหาอะไรกลางคืนสักที
ชื่นใจจริงๆอะ เย้เตียง ฮะใครเตียง เออยืด นี่เตียงเราจองเรียบร้อย เฮ้ยชื่นใจจริงๆว่ะ คืนแรกที่ได้นอน
โอ้ยเสร็จสักที
ชื่นใจ กินโออิชิเลย เพื่อความชื่นใจที่เหนือกว่า
ไปทีนี้ก็มีอยู่หน้าที่เดียวแล้วที่เราจะต้องทำคือหาแร่
กับทำให้บ้านสวยหรู
ไป
เดี๋ยวทำเดี๋ยวเราเราทำให้บ้าน
ที่สัญญาไว้เราจะไป
P L A Y E R ถามว่าทำไมมอถึงเป็นชื่อ player นะเป็นเอ้ย อย่าเกรียนดิเดี๋ยวกูไปเกิดใหม่นะเว้ย
หายเลย
เอาเตียงมาปึ๊บนอนกันอ้าว อืมถ้าเกิดกูตายไปกูก็เกิดที่สปาวเลยกูไม่ได้เกิดที่ที่บ้านนะเว้ย เร็วจริงๆนะเนี่ย เร็วมากๆอะ
ไปหาเหมืองร้างกันดีกว่า
รอก่อนดิคนเมา
เอออยากไปขุดเหมืองร้างแล้ว
ไม่ กูก็อยาก แต่มันต้องทำบ้านให้ได้อะ มันต้องทำให้สวยก่อน
นี่บ้านเหรอว่าห้องมากกว่ามั้ง
ก็เดี๋ยวขยายไง
บ้านน้องสองชั้นแล้ว
ไม่เข้าใจคำว่าขยาย
ไซคโนโซคา
โจ๊กเกอร์ไซโคนโจ๊กเกอร์ ตอนนี้ไม่รู้หรอกแต่มันจำได้
เดี๋ยวมานะมึงก็ขุดไม้ไปเรื่อยๆเถอะ
ได้ลอย อ๋อน่าฉันเฉยอ่ะ เฮ้ยสิบหกอันเยี่ยม อืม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 เอา โอ้ยมึนอึนเออ ชึบ สกูบี้ดูบีดู where are you เย่ ตรงนี้ต้องตัดการเชื่อมต่อ ปึ๊บ โอเค เยี่ยม อุ้ยโตแล้ว ดีใจ
Hello
Hello world
มืดแล้วนี่
มืดแล้วจะมืดแล้วอะ
พรุ่งนี้ค่อยหาเมืองแล้วกัน
เฮ้ยไม้โตแล้วต้นไม้โตแล้ว ดีใจ
นะ
ต้นไม้หลังบ้าน
เออ ใช่
ขุดเรียบร้อยแล้วด้วย
อือหือ
อือหือ เอฟเฟกต์ สนั่น อ๋อ เราลืมทำอะไรบางอย่าง Scooby Doo Doo where are you ไม่โต ไม่โต ฮะ ใส่ปุ๋ยแล้วไม่โต โอ้ แม่เจ้า ปวดหัวเลย
มันมีปุ๋ยเหรอ ปุ๋ยคืออะไรวะ
มอส ปุ๋ยก็คือปุ๋ยอะไม่เข้าใจเหรอ
เดี๋ยวขอดูหน่อย ขอดูหน้าตาหน่อย
มึงก็จะเอาโบนอะเอากระดูกสเกลอะมาคราฟ เป็นปุ๋ย
อ๋อ
คราวนี้เราเราได้บูสนั่นแน่ เพราะว่าเรามีรั้วแล้ว แล้วก็ จะทำอะไรก็ได้ ในขอบในขอบรั้วเนี้ย
เลยนอนไม่ได้อ่ะ
ปิดประตูด้วย ห่วยเนาะ
เลยนอนไม่ได้อ่ะ
เอากระดูก ฮะ
เลยนอนไม่ได้อ่ะ
อะไรคือกระกระดอไม่ได้
นอนไม่ได้
เพราะก็ซอมบี้มันอยู่ใกล้ๆนี่ไง
เอ๊ะเขาไม่เห็นมันขึ้นเตือนเลย
ฆ่ามันก่อน
เออ
เฮ้ย นี่ไงมันมาแล้ว มอสฆ่ามัน
ทำตัวได้แล้วเหรอ
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ไม่เปิดให้กูเลย
มาเข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว
พี่
เข้ามาอึ๊ด วิชมาเข้ามา
ลองนะซอมบี้มันเข้ามานะ งานเข้าแล้วมึง เออนอน
ขาแล้ว
นอนดิ
ไม่ได้ กูต้องเสี่ยงใช่ไหมโอเค อยากแล้วก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ
เอามันฟันหน้ามัน
อย่าสอนอะไรรุนแรงกับน้องสิ
เรียบร้อยตายเท่าเพื่อน นอน มึงมานอน
มาอึ๊บ เยี่ยม เยี่ยมเลยคืนนี้ หวังว่าตอนเช้าคงจะโตนะ ไม้กูก็ยัง โอ้ยังมีอยู่
ไอ อีเลย
ชื่อ
ไอ อี
ไอไอยาไอยายา
ไม่เห็นโตอะไรเลย
อุ๊ย พิษอ่าชื่นใจเหลือเกิน อืม เยี่ยมเลย เย้สำเร็จแล้วบ้านเรา
ไป
อุ้ย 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 ซอมบี้ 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 คราวนี้แหละเราก็จะตะเวนได้รอบบ้าน รอบจักรวาล กลางปุ๊บ โอเค สว่างสวัย อุบ ปิดประตูอัดหน้าคุณตรงนั้นอะ
แล้ว พี่มดต้องเล่นอะไรแล้วแต่ที่พี่มดเล่นน่ะสู้กับสัตว์ประหลาดอ่ะ
อืม
ไม่ใช่บัตตีเดอร์อ่ะ
อืม
สู้ได้แล้ว
หืม วาเดอร์มัสเลเดอร์
เออมาเล่นเกมวาเลเดอร์
เดี๋ยวเราทำทางขึ้นดาดฟ้าแล้วกัน
อยากไปขุดเหมือง
โอเค กันลืมปิดประตูนะ ตอนนี้ก็ต้องหาทรายแล้วก็มาเผา อันนี้มี โอเค มอสโคอยู่ที่แกปะ ถ่าน โอเค ถ่านอยู่ อ่า พอเปิดประตูปุ๊บ แล้วก็มีปิดให้ตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อ มันมาอัตโนมือเว้ย
อืม อัตโนมือ ปิดให้อัตโนมือ
ว่า เอ้ยซอมบี้มาเปิด ปัก
ซอมบี้เปิดไม่ได้ เพราะเพจอยู่ในบ้าน
ว่าบุบออกมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยซอมบี้ซอมบี้ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยเออเข้าไปบ้านแม่งอัตโนมัติ
อัตโนมือ
อืม
อัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน อ้อย
<laughs>
ออยกับลุงพีชาวไร่
ทำไมเราต้องเข้าเข้าออกกันด้วยวะ
เออ นั่นดิ Super square and super C shape super C shape
ไงกูออกไม่ได้วะ
อืม ไม่รู้ มันเตี้ยว่ะ บ้านเราแคบเกินนะ อืม อืม อย่างงี้
ไปหาเหมืองได้แล้ว
แล้วก็อย่างงี้ เออ เยี่ยม ได้ได้ได้ ได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
ไปแล้วนะ
แป๊บนึงกูปักท็อตด้านบนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เสร็จแล้ว วู้
ตามมาพัด
ตามหมา กูหิวมอน มีอะไรกินไหม
ไม่มี
โอ้โหดร้าย
ผัดโอผัด
ใครกินโอโมพัดนะ
โมพัดโอผัด ผมมาไกลแล้วนะพัด
กูหิว
โอ้ยเหี้ยทางตัน
ขอตังค์ดิ
พัดโอพัดพัดพัดโอพัด
บารักกูบักอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ชิปเป่ง มีไม้ในตัวกี่อัน มอสกูจะตายแล้ววะฝากลูกเมย์กูด้วยนะ